เรื่องราวที่จะเล่าถวายต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของอืม คุณลุง อายุหกสิบเจ็ดปีประวัติชีวิตของคุณลุงโดยคร่าวๆมีดังต่อไปนี้ค่ะ ในสมัยที่คุณลุงกับคุณป้าแต่งงานกันใหม่ๆ ได้ประกอบอาชีพขายกาแฟขายข้าวโพดคั่ว ขายไข่เป็ดไข่ไก่ อีกตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ต่อมาเนี่ยเกิดอยากรวย ก็เลยมาขายหมูตรงนี้ ขายเขาเลี้ยงหมูขายให้เขาเอาไป ฆ่า
ครับ
ซึ่งต่อมาก็เลิกประกอบอาชีพนี้เพราะเห็นว่าเป็นบาป เนื่องจากได้มาวัดมาฟังธรรมะของหลวงพ่อคุณลุงเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีสองห้าสามเจ็ด โดยมีคุณป้าเป็นกัลยาณมิตรให้แหมดีจังเลย
ครับ
วันนั้นคุณป้ามารับพระของขวัญที่ได้ร่วมบุญสร้างองค์พระไว้หนึ่งองค์ มาแอบทำ ไม่ได้บอกคุณลุง เพราะไม่ทราบใจว่าคุณลุงจะคิดอย่างไร
ครับ
แต่ปรากฏว่าได้ชวนได้ชวนคุณลุงมาวัด คุณลุงมาวัดครั้งแรกนั้นเกิดกุศลศรัทธาแรงกล้า ตัดสินใจสร้างทันทีเลยสององค์
สาธุ
และก็มาบอกคุณป้าว่าสร้างพระให้คุณป้าด้วย
อ๋อ
เออ คุณป้าจะปิดคุณลุง <laughs> แต่คุณลุงมาวัดเกิดศรัทธา ทำตัวเองหนึ่งองค์แล้วทำคุณป้าด้วย
อ๋อ
คุณป้าก็อนุโมทนาบุญ
ครับ
แล้วคุณป้าก็รู้สึกทึ่งในกุโตคุณลุงเพราะเพิ่งมาวัดวันนั้นวันแรกแต่ทำไมนะทำทันทีเลยถึงสององค์
อ๋อ
คุณป้าก็เลยดีใจแหม ดีจังเลย <laughs> ตั้งแต่นั้นมาคุณลุงก็สร้างพระให้กับคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายทุกคนรวมห้าสิบองค์
โอสาธุ
คุณป้าบอกว่าคุณลุงเนี่ยรักเคารพ ในพระเดชคุณหลวงพ่อมาก โอ้ยเหมือนกันเลย อ่า หลวงพ่อบอกว่าจะสร้างอะไรกับทันตาเห็นทุกอย่างเลย พูดอะไรเป็นจริงทุกอย่างสร้างขึ้นมาให้เห็นเห็นกันเลย
ครับ
และช่วงภาวะวิกฤตที่วัดถูกโจมตีคุณลุงก็จะมาวัดเกือบทุกวัน
อ๋อ
เพื่อมาให้กำลังใจหลวงพ่อ ทั้งๆทที่มาวัดหลังคุณป้า
ว้าว
อือหือ แต่มีความรักเข้าใจในพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างแนบแน่นเชื่อใจเข้าใจ มั่นใจ จนคุณป้ารู้สึกศรัทธาในความรักที่คุณลุงมีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างที่สุด ถึงแม้จะมาช้าแต่ว่า มั่นคง
ว้าว
อื ม โอ้ดีจังเลย สุดเลิฟของหลวงพ่อเหมือนกันนะลุง ในช่วงก่อนฉลองเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง คุณลุงได้ชักชวนคุณป้าให้มาสร้างบุญองค์พระด้วยปัจจัยหนึ่งแสนบาท
สาธุ
ซึ่งตอนนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งแสนบาทแรกที่ครอบครัวมี
ครับ
ที่ครอบครัวมี
โอ้
คุณลุงบอกคุณป้าว่า หมดนี่แล้วก็หมดกันแล้วนะ แต่คุณป้าก็บอกว่าหมดเดี๋ยวก็มีมาใหม่
อ่า
อ่า เห็นไหมเนี่ย คู่บุญกันเนี่ยเขาจะเสริมกันก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย ไม่มีตัดทอนเลย พอว่าเออนี่มันหมดแล้วนะไม่มีทำหน้าเสียเลยแล้วก็งั้นอย่าทำเลยไม่มี
ครับ อ๋อ
ทำไปเถิดเดี๋ยวก็มีมาใหม่
อ่า
อย่างนี้รวยแล้ว
สาธุ
แล้วก็จะรวยต่อไปทุกชาติเลย
สาธุ
ทำบุญไม่เคยหมด ซึ่งเมื่อตัดตัดใจทำบุญแล้วก็ปลื้มมาก วันที่เสียชีวิตเป็นตอนเช้าตรู่คุณลุงเสียนะจ๊ะ
ครับ
วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม สองห้าสี่สอง
ครับ
ประมาณตีสามถึงตีห้าอยู่ในช่วงนี้
ครับ
คุณป้าลงมาเตรียมของเพื่อจะขายแล้วก็กลับมาปลุกคุณลุง ก็ปรากฏว่าคุณลุงได้ เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
อย่างสงบบนเตียงในห้องนอน
อ๋อ
เป็นการนอนที่ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ทั้งๆที่ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเลย
อ๋อ
นี่ นี่สองเคสวันนี้นะ
โอ้
หลับสบายสบาย ไปแบบผู้มีบุญ เห็นไหม บางท่านเนี่ย ได้รับประทานอาหาร อร่อย
อร่อย
ลองกองหวานหวาน
ลองกอง ครับ
ก่อนเดินทางก็มีธรรมะฟังกรอกหูคนนั้นพูดธรรมะคนนี้พูดธรรมะ
ครับ ครับ ครับ
สบายแล้วก็เดินทางออกไปเลย
ครับ
แต่นี่หลับสบายอยู่บนเตียง คุณป้าก็อยากกราบเรียนถามหลวงพ่อคุณลุงอยู่สุขสบายดีอย่างไรบ้างในปรโลก และขาดตกบกพร่องสิ่งใดบ้าง ตอนนี้ ฟังนี้ฟังนะ อย่ากระพริบหูนะ อ่านตามที่เขียนมานะ ตอนนี้ ป้ายังรัก ป้ายังรักและห่วงใยคุณลุงเสมอ
อ้า
อ๋อ
ว
รักเธอเสมอแหม อุ้ยหวานอย่างเลยเนี่ย โอ้รักเธอเสมอเลย
โอ้
แม่ดีจังเลยแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย เออพอจะเล่าไปเดี๋ยวเดียวเอาอีกแล้ว
ดีครับดีครับ
ที่ลุงหลับไปก็เพราะว่า
หมดลมครับ
คุณลุงนอนหลับ
อ๋อ
อ่า อ้าว ก็ที่คุณลุงหลับไปก็เพราะคุณลุงนอนหลับ
<laughs>
แต่ที่คุณคุณลุงเดินทางไปน่ะหลับแล้วไป
อ๋อ
เพราะ กรรมปัจจุบันกับกรรมในอดีต
อ๋อ
สองอันมามาผนวกกันมันมาพอดีเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
กรรมปัจจุบันก็เลี้ยงหมูขายอะไร
ครับ
มันก็เลยไปดูดเอากรรมในอดีตเหมือนกันเลย
โอ้
เลี้ยงสัตว์ส่งขายเหมือนกัน
อ๋อ
คล้ายๆกรรมปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมมันมันดูดเข้าหากัน
ครับ
แล้วมันก็ตัดรอนชับเอาไปแล้ว ทีนี้เราลองสันนิษฐานดูสิเคสแรกหลับแล้วไปตื่นกลางวิมาน อันนี้หลับแล้ว อ่า นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา สันนิษฐานสิจ๊ะ
อยู่กลางอยู่กลางราชรถ
จะได้ไม่ง่วง อ่ะเก่งจังเลย หลับเหมือนฝัน แล้วก็เห็น เทวดามาที่จริงก็เป็นบริวารมาเรียก
ครับ
นำราชรถคันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ลงนะ
อ๋อ
พอประมาณ แต่คันใหญ่เก็บเอาไว้ที่วิมาน
ครับ
มากันเยอะแยะเลยมาเรียก กาลิยคุณลุงก็หลุดไปขึ้นราชรถ ราชรถก็ลอยไปเรื่อยๆจนถึง อืม อืม
<laughs> ถึงไหนครับ
เพราะลุงอธิษฐานกำกับตามตลอด
อ๋อ
จะไปสร้างบารมีกับหมู่คณะ
อ๋อ
แล้วก็ใจอยู่อยู่ในบุญตลอดเลย
ครับ
มารู้ตัวอีกทีก็เห็นสมบัติทิพย์ แล้วก็ หันกลับมามองในโลกมนุษย์ด้วยทิพยจักขุ
อ๋อ
เห็นตัวเองเนี่ย เขากำลังทำอะไรต่ออะไรกับตัวเองจนกระทั่ง ถึงพิธีทำศพก็รู้ว่าตายแล้ว
โอ้
ตายโดยไม่รู้ว่าตายแต่ว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะทำไมเราเหมือนเราตื่นตื่นเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มีเทวดาคือเข้าใจว่าเป็นเทวดาที่จริงบริวาร
ครับ อ๋อ
เอ๊ะมีวิมานนะมันสวยงามอย่างแต่ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
นี่ แปลกไหม
แปลก
เออเราจะเห็นว่าเคสนี่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่
ไม่ ครับ
จะมีแตกต่างกันนิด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 กันไปเรื่อยๆเลย บริวารก็บอกว่านี่คือผลบุญของท่าน
อ๋อ
พวกเราและวิมานก็เกิดขึ้นด้วยจากบุญของท่านนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่รู้ขึ้นไปใหม่ๆไม่รู้
ครับ
นี่ตั้งให้บริวารบอก
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้รับบุญที่ ป้าสุดที่รักสุดเลิฟส่งไปให้
ครับ
แล้วก็มาร่วมงานบุญทุกบุญกับเหล่าเทวดาเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะใจผูกพันอยู่กับหมู่คณะ
ครับ
คอยอนุโมทนาบุญกับหมู่คณะและรอคอยการกลับไปของหมู่คณะ
อ่า
อ่า นี่พอขึ้นไปแล้วเห็นผลบุญแล้วก็ปลื้ม แล้วก็ลงมาเห็นหมู่คณะสร้างบารมีก็ปลื้ม
ครับ
พออนุโมทนาบุญเสร็จก็แวบกลับวิมาน
ครับ
ก็รอคอยการกลับมาของหมู่คณะ คืออยากจะให้กลับขึ้นไปพร้อมเพรียงกัน
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้จะพร้อมเพรียงกันได้กี่คนเนาะ คุณลุงก็ ฝากความ มาถึงคุณป้าและทุกๆคน ว่าให้ทำบุญเยอะๆจะได้กลับไปสู่วิมานตรงนี้ด้วยกัน
ครับ อ่า
อ่า ตรงนี้ด้วยกัน วิมานนั้นก็อยู่ที่
ดุสิตบุร
ดุสิตบุรี
ี สาธุ
ฝ่ายกองเสบียง
ครับ
นี่ หลับสบาย ตายสะดวก อยู่บนวิมานดีสบายสบาย
อ๋อ
เห็นไหมจ๊ะว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้
ครับ
ไม่ได้นำทุกข์มาให้เลย
ครับ
อย่างนี้สมควรที่จะสร้างบุญกันไหมจ๊ะ
สมควรครับ
สมควรที่จะไปตอกเสาเข็มหอฉันไหมจ๊ะ
สมควรครับ
สมควรสามพันวัดไหมจ๊ะ
สมควรครับ
อืมอยากเห็นผลบุญของตัวเองไหม
อยากครับ
อยากเห็นก็ต้องฝันเป็น
ครับ